อร์ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มิจฉาชีพในโลกไซเบอร์ 55 ล้านคน อันนี้เป็นคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าคือใคร แต่ทีนี้2 อาทิตย์ที่แล้วถ้าตามข่าวนี้ จะรู้ว่ามีคนใช้ Facebook ชื่อว่า Exploit Labs ออกมาบอกว่าแฮกเกอร์ที่ชื่อว่านายเนียก็คือเลข 9 แล้วก็เนียเนี่ยนะนายเนียโพสต์ประกาศข้อมูลเว็บต่างประเทศบอกว่า ตอนนี้มีแฮกเกอร์ได้ข้อมูล 55 ล้านข้อมูล เป็นชื่อของคนไทยได้ไปหมดแล้ว มีทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่วันเกิดเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ เบอร์ที่ใช้ทำงานสถานที่ทำงานคือได้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว
น่ากลัวมากค่ะ
น่ากลัวมากและเมื่อวานนี้คุณสรยุทธสุทัศนจินดาค่ะ ทุกท่านรู้จักกันดีพี่ยุทธแกโพสต์เลยนะคะ
อืม
ว่าแม้กระทั่งคุณสรยุทธก็โดนค่ะ และจริงแฮกเกอร์ชื่อว่านายเนียจริงๆ แต่ชื่อที่ใช้ส่งข้อมูลมาหาคุณสรยุทธนั้น 9N Group ก็คือนายเนียกรุ๊ปนั่นแหละค่ะ มีอะไรบ้างชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนที่อยู่ปัจจุบัน เบอร์มือถือปัจจุบัน แม้กระทั่งข้อมูลที่ทำงานมีหมด มีทุกอย่างอ่ะคนดังมีข้อมูลที่ทำงานไม่แปลก เราท่านล่ะคะ 55 ล้านรายชื่อ และเมื่อวานนี้ชมรมแพทย์ชนบทโพสต์ข้อความบน Facebook เหมือนกัน มีความเคลื่อนไหวใหม่จากแฮกเกอร์ เพราะว่าถูกท้าทายว่า มีข้อมูลรั่วจริงไหมหรือแค่อ้าง แฮกเกอร์ก็เลยปล่อยตัวอย่างข้อมูลออกมาค่ะ ทุกคนกรอบซ้ายมือเราดูกันไม่ออกหรอก ต้องคนเป็นโซเชียลหรือว่าเป็นทางเทคนิคจริงๆ ใช้ชื่อ www.9near.org นะคะ และข้อมูลที่ปล่อยออกมาเป็นข้อมูลของคนในกรุงเทพทั้งหมด มีร่องรอยฐานข้อมูลวัคซีนโควิดของกระทรวงสาธารณสุขรั่วออกมาได้ยังไง
อืม
ใครที่มีชื่อสามารถแจ้งความได้ทันทีนะคะ เพราะนั่นคือข้อมูลของเรา ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังตรวจสอบไปที่ปลัดสธ.หรือว่าสาธารณสุข เพราะข้อมูลนี้อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขรั่วออกไปได้ยังไง แถมในเว็บของแฮกเกอร์ได้เรียกค่าไถ่ไว้ด้วย ตั้งเวลานับถอยหลังนะคะ บอกเหลืออีก 5 วัน ก็คือ 4 โมงเย็นของวันที่ 5 เมษายนฐานข้อมูล 55 ล้านคนจะถูกขายในตลาดมืด จะซื้อขายเป็นบิตคอยน์เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะ ปลัดโอภาสการกวินพงศ์ค่ะ หลายคนถามหาว่าตอนนี้ท่านอยู่ไหน แก้ปัญหาหรือยัง หรือไปตรวจสอบที่ดินของทางด้านคุณชูวิทย์อยู่
อืม
อันนี้คือวิธีนับ
ลองดูนะคะ
ไม่ใช่นับวันตรวจแลบ
ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขจะมีชี้แจงหรือไม่อย่างไรกับข้อมูลตรงนี้
จะตรวจแลบก็คือวันถ้าคนไม่มีอาการเนี่ยถึงจะนับวันตรวจแลบ
และเป็นไปได้ไหมว่าแฮกเกอร์ดูดข้อมูล
เพียงคุณเพิ่มเพื่อน
55 ล้านคนไปเรียบร้อยแล้วเป็นไปได้ไหม
ลงทะเบียน กดยอมรับข้อกำหนด กดยินยอมให้แจ้งเตือนและ
ว่าดูดมาจากแอปหมอพร้อมค่ะ
อืมเพราะเวลาลงทะเบียนในตรงหมอพร้อมอะเราก็จะให้ข้อมูลอะไรทั้งหลายทั้งปวงไปหมดเลยนะ
กดรับทราบ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์
หลายคนก็เลยไปสันนิษฐาน
ต้องบอกว่
กดบันทึก
แบบนั้น
าเป็นการบังคับลงทะเบียน
หากไม่มีข้อมูลใน
ในช่วงของการ
อืม
ระบบ
รับวัคซีนโควิด
ใช
ให้กรอกข้อมูล่ส่วนตัวและกดบันทึกหน้าจอจะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันยังใจชื้นอยู่นิดนึงคือแบบมันไม่ได้เอาเลขหลังบัตรประชาชนนะ ไอ้เลข ID หลังบัตรประชาชนนี่อันตรายมากนะ
พี่ กำลังคิดว่าเขาได้ไปแล้วเพราะว่าเวลาเราลงทะเบียนเราลงเลขหลังบัตรด้วยถูกไหมคะ
งั้นก็ไปหมดเลยถ้าแบบนี้
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะคะให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนออกมาพูดทีนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลค่ะบอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้จากปลัดสธ.แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าหลุดจากหมอพร้อมหรือไม่รอตรวจสอบอยู่ตอนนี้กำลังให้หน่วยงานด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ตรวจสอบเรื่องนี้อยู่และเมื่อวานนี้คุณอาจารย์ปริญญาหอมอเนกผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ค่ะเคยพูดไว้แล้วนะคะ บอกว่าตอนนี้ข้อมูลคนไทยหลุดถึงมือมิจฉาชีพหมดแล้วนะคะแล้วเมื่อวานนี้มีตัวอย่างของคนดังอย่างคุณภาคภูมิจากไทยรัฐทีวี
ค่ะ
ก็โดนข้อมูล หลุดไปอยู่กับมือมิจฉาชีพแล้วเหมือนกัน
อืม
โพสต์ลักษณะใกล้เคียงกับคุณสรยุทธ์เลยได้ข้อมูลเดียวกันไป
อืม
คือเราทั้งหมดตอนนี้ข้อมูลอยู่กับใคร
มาแต่ในยุคปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
เวลาจะไปเข้าเว็บเข้าแอปอะไรหรือว่าจะไปจองที่พักจองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการให้ข้อมูลพวกนี้ไปอ่ะ
อืม ต้องกรอกรายละเอียดกัน
ต้องกรอกอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันหลุดในขั้นตอนไหนนะ
เออ
เราจะไปโทษว่าหมอพร้อมหลุดก็เป็นไปไม่ได้ 100% เพราะว่าบางทีเราไปกรอกเวลาจะเดินทางจองแรมเขาก็จะต้องถามว่ารับวัคซีนมากี่เข็มแล้ว
เออใช่คือมันตอนนี้ไม่รู้จะไปอุดรูรั่วตรงไหนแล้วอะเอาเป็นว่าเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนเวลาที่ได้
อะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิ
SMS มาอย่างคุณสรยุทธ์นี่ได้เป็น SMS มาเหมือนกันนะคะคือถ้าเกิดเขาส่งลิงก์มาให้ด้วยว่าให้คลิกเข้าไปก็พยายามอย่าเพิ่งไปคลิกมันก่อนละกันค่ะบางครั้งนี่ SMS แปลกๆมาลบทิ้งเลยนะไม่คลิกเข้าไปดูด้วยนะคะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง